เกือบเต็มแถวนะคะ360 บาทนะคะ อุ้ย scatter 3ตัวว่ะทุกคน อุ้ยมา940ดอกนี้ K มาอีก160นะคะทุกคน มาอีก225นะคะเพื่อนๆสวยรอบนี้1,600หมดหรือยังโอ้โห8,900นะคะเพื่อนนะ
ฮัลโหลก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมสาวถ้ำในค่าย PG นั่นเองนะคะทุกคนนะวันนี้นะคะเราเนี่ยก็ เอาทุนนะคะมาที่ประมาณ 5,000 บาทนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุน 5,000 ของเราวันนี้นะคะจะสามารถปั้นกำไรของเราเนี่ยได้มากกันสักเท่าไหร่นะคะหรือจะไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยขออนุญาตปรับ bet ก่อนนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเนาะมา เดี๋ยวจะเริ่มจาก bet 10 บาทก่อนนะคะแล้วก็หมุนอัตโนมัตินะคะไปสัก30รอบก่อนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กำไรกันหรือเปล่านะทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ <coughs> มาเริ่มจาก bet 10 บาทกันก่อนเลยนะคะวันนี้ ขอจัดเต็มเลยเอ้า เข้า scatter เองเฉยนะคะทุกคนมาไหนลองดูดิ bet 10 บาทนะคะเพื่อนๆ ถ้าซื้อก็จะอยู่ที่ประมาณ500นะคะทุกคน ได้มาแล้ว12 บาทนะคะ500ป่ะหรือ250ประมาณนี้แหละทุกคนจำไม่ได้อะ ถ้าเราซื้อนะถ้าเราซื้อไป10 บาทนะคะ โอ้โห มาเหลืออีก1รอบอ้าว10มา30 บาทนะคะ โอ้โหเงินรางวัลรวมนะคะได้มา62 บาทนะคะเพื่อนๆ ไป มาเร็วไปเร็วนิดนึงนะคะทุกคน มาเพิ่ม bet กันสักหน่อยไป bet 50เลยละกันนะคะหมุน auto ไปสัก30ทีนะคะเปิดเทอร์โบไปด้วยเลยละกันนะคะเพื่อนๆอุ๊ย ได้มา220นะคะ ไป สวย180 บาทนะคะเพื่อนๆมาอีก750นะคะ โอ้โหตัว K น่าจะแบบหรือ Y ก็ได้มาอยู่แถว2นะเมื่อกี้ สาวถ้ำนะคะเกมที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็เป็นอีกเกมที่แบบว่าแตกดีมากๆนะคะทุกคนใน PG เนี่ยจะยกให้สาวถ้ำมาจองเวแล้วก็อาแปะนะคะทุกคนนะที่แบบว่า เล่นแล้วแบบนั่นแหละ จ่ายดีอยู่นะทุกคนแต่มันก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราเล่นด้วยนะตอนนี้เราก็เล่นประมาณ5โมงเย็นนะทุกคน 17 นาฬิกานะคะทุกคนนะประมาณ5โมงเย็นมาดูว่าเวลานี้นะคะมันจะแบบว่ายังไงเข้าดีหรือเปล่านะคะทุกคน ไป bet 100 auto ไป30ทีเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ดูดิจะรอดหรือเปล่านะคะ โอ้โหหน้าเขียวมา360นะทุกคนได้มา480นะคะเมื่อกี้ ไปเขียวไหมอุ้ย เกือบจะมาแบบทั้งแผงแล้วนะคะตะกี้มาอีก10บาท <coughs> ตอนนี้ก็ขาดทุนเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราจะยังไม่ซื้อนะหรือซื้อเลยดีกว่าไหม เบ็ดร้อยนี่ซื้อเท่าไหร่อ่ะ ลด bet ลงหน่อยดีกว่ามา เป็น bet 50 บาทเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะยังไม่ซื้อ free spin นะเดี๋ยวจะลองปั่นเองกันไปก่อนนะคะทุกคนเอ้าเข้าเองเฉยนะคะเพื่อนๆโอ้ลด bet ลงนี่เข้า scatter เองเลยนะคะ4ตัว bet 50อะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะขอหน่อยเหอะนะเหลืออยู่ 3,000 ละขาดทุนไป 2,000 แล้วนะตอนนี้ ว่าจะซื้อไม่ได้ซื้อเลยเอ้ยสวยแถวนี้240มา20 บาท มาอีก270นะคะทุกคนนะ อ่ะดอกแรกนะคะได้มา530 บาทนะคะ หน้าเขียวโอ้โห10มา50 บาททุกคน มาอีก120โอ้โหได้มา170นะคะ สวย 1,400อ้าวดอกนี้เคมาอีก320 scatter มาหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าเพื่อนๆโอ้โหไม่เข้านะอ่ะเงินรางวัลก้อนโตมานะคะทุกคน ได้มาเท่าไหร่เอ่ย 1,720 บาทนะคะทุกคนนะ ไปต่อจ้า เหลืออีก2รอบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ10มา90โอเคนะคะจบที่ 2,000 เท่าไหร่นะ 2,530 บาทนะคะทุกคนนะได้อยู่นะก็อย่างน้อยก็ทุนก็คืนมาอยู่นะคะกำไร500นะคะทุกคนนะเราไม่ได้ซื้อเลยนะ ไป bet 100ปั่นต่อนะคะทุกคน หรือจะลด bet แล้วซื้อ free game มา ไหนปั่น bet 10 บาทก่อนละกันนะคะสัก30รอบนะคะเพื่อนๆมา ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะทุกคน ระหว่างนี้นะคะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะดูรีวิวช่องเราจบแล้วนะคะอยากลองเล่นนะคะหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆนะก็กดคลิกเข้าไปกันได้เลยนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าสนใจอยากมาลองเล่นนะคะก็คลิกลิงก์เข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะคะทุกคน นะตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะคะนะก็มีโปรโมชั่นนะคะฝาก29 บาทรับไปเลยอีก100นะคะทุกคนแล้วก็เป็นโปรโมชั่น 100% นะคะฝาก100รับเพิ่มอีก100 บาทนะคะทุกคนนะหรือจะฝากมากกว่า100ก็ได้นะคะโบนัสก็จะเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งของจำนวนเงินที่เพื่อนๆฝากเลยนะคะทุกคนนะก็ ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะคะถ้าอยากมาลองเล่นเนาะหรือจะไม่รับโบนัสก็ได้นะคะฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะทุกคนนะแล้วก็สมัคร user ฟรีด้วยนะจ๊ะนะแนะนำเลยนะคะสาวถ้ำนะถ้าได้กำไรนี่ก็ถือว่าโอเคเลยช่วงเวลานี้นะคะเพื่อนๆ ไปเล่นกันต่อนะคะทุกคน ไปเพิ่ม bet กันสักหน่อย bet 100 bet 100เลย bet 100 บาทไปเลยนะคะล่าแต้มกันไปเลยนะคะ bet 100นะ เอาตัวเคมา80 บาทนะคะเพื่อนๆ สวย95อึ๊บมา240 บาท โอ้โห335นะคะทุกคน มาอีก20โอ้โห โอ้ย10มาเกือบเต็มแถวนะคะ360 บาทนะคะ อุ้ย scatter 3ตัวว่ะทุกคน โอ้ยมา940ดอกนี้เคมาอีก160นะคะทุกคน มาอีก225นะคะเพื่อนๆ สวยรอบนี้ 1,600 หมดหรือยังโอ้โห 8,900นะคะเพื่อนๆนะไม่ได้เข้าฟรีนะแตกนอกนะคะทุกคน bet ละ100นะเมื่อกี้เรียงกันมาแบบยกแผงเลยนะคะ อ่ะเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะวันนี้นะคะเราไม่ได้ซื้อ free spin สักครั้งเลยนะคะกับสาวถ้ำนะเข้าเองนะคะเข้าฟรีเองนะเพื่อนๆโอ้โหได้มา12,000 บาทนะคะทุกคนนะก็ถือว่าโอเควันนี้ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยละกำไร 12,000 เบาๆเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นแค่นี้ก็แล้วกันนะคะทุกคนวันนี้เราไม่ได้ซื้อ free spin เลยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสาวถ้ำกำลังปล่อยเลยช่วงเวลานี้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากมาลองเล่นเนี่ยก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะกดคลิกเข้าไปกันได้เลยนะคะทุกคนนะตอนนี้ก็มีอยู่ 17,214 บาทนะคะโอเคลงตัวเรียบร้อยแล้วขออนุญาตไปถอนเงินก่อนละกันนะคะนะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยส่วนเมื่อไหร่ที่อยากมาลองเล่นก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะบ๊ายบาย